ทางบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า GC นะคะเขามีการจัดอบรมเป็นหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นนะคะในเรื่องของเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ค่ะโดยหวังว่าให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะพอผ่านคอร์สนี้ไปแล้วเนี่ยจะได้เกิดแรงบันดาลใจค่ะในการสร้างสรรค์เครื่องดื่มที่เหมาะสมกับวัตถุดิบของท้องถิ่นแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดสร้างเป็นอาชีพได้ค่ะ
แม้จะเปิดร้านกาแฟและขนมอบมานานกว่า 18 ปี แต่ปราณีเอี่ยมสำโรงหรือปลาวัย 47 ปี ยังสมัครเข้าร่วมอบรมในหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น เครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ที่วิทยาลัยเทคนิคอุตสาหกรรมระยองจัดขึ้น หวังนำความรู้ใหม่ๆด้านเครื่องดื่ม ที่ผสมเข้ากับวัตถุดิบผลไม้พื้นถิ่น ทั้งสละสุมาลีสับปะรดพันทองระยอง ให้มาเป็นเครื่องดื่มเย็นสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวต่อยอดธุรกิจของตนเอง
ได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าเมนูต่างๆที่เชฟแนะนำมานะคะ แล้วก็ความรู้ที่เชฟให้มานะคะ สามารถไปดีไซน์เมนูเพิ่มขึ้นมาจากวัตถุดิบของจังหวัดระยองได้เยอะแยะเลยค่ะ เพราะปกติทางร้านทำเมนูเบเกอรี่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ต่อยอดจากวัตถุดิบของจังหวัดระยองอยู่แล้วด้วยนะคะ
สำหรับการอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นเป็นโครงการที่หนุนเสริมให้จังหวัดระยองเป็นเมืองที่พร้อมรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะธุรกิจภาคอาหารและบริการเดินหน้าตามนโยบายของภาครัฐที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังผ่านการฝึกอบรมในหลากหลายสาขาวิชาชีพที่ขาดแคลนภายในระยะเวลาอันสั้น
การฝึกอบรมครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการฝึกอบรมทั้งในแง่ของความรู้แล้วก็ประสบการณ์ของวิทยากรนะครับแล้วก็น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือมีแท็กติกพิเศษที่จะทำให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมเนี่ยสามารถที่จะไป ต่อยอดอาชีพเดิมได้แล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันพอมาเติมเต็มอาชีพนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้จะมีสิ่งแปลกใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็นต้นแบบที่ดีในการฝึกอบรมในทั่วประเทศต่อไป นะครับ
มีหลากหลายอาชีพมากๆครับ มีมากกว่า 200 อาชีพ อาชีพหลักๆ เด่นๆ ของวิทยาลัยของเราณเวลานี้ก็คืออาชีพบาริสต้า แล้วก็เรื่องของการผสมเครื่องดื่ม ส่วนใหญ่ก็จะสมัครมาแบบเป็นแบบ short course แล้วก็มากันเป็นกลุ่ม ทุกสาขาวิชาเราจะให้เรียนแบบข้ามศาสตร์ หรือข้ามสาขาวิชา เพื่อให้เขามีอาชีพเสริม หลังจากที่เขาจบสาขาวิชาของตนเองไปแล้ว
นอกจากเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟในพื้นที่แล้ว ยังมีผู้เข้ารับการอบรมจากจังหวัดเชียงใหม่รายหนึ่ง เลือกเข้าร่วมด้วยมองว่ามีความคุ้มค่า ทั้งค่าใช้จ่ายและระยะเวลาอบรมเพียง1วัน ได้สูตรเครื่องดื่ม 8 สูตร ที่สำคัญคือได้ทดลองทำจริง และรับประสบการณ์ตรงจากทีมวิทยากร พร้อมทั้งเคล็ดลับการประกอบธุรกิจอาหารให้ได้มาตรฐาน อาหารปลอดภัยและจุดประกายให้ดัดแปลงวัตถุดิบท้องถิ่นสร้างภาพจำให้กับผู้บริโภค ดึงให้สินค้าเป็นที่สะดุดตาน่าลิ้มลองมากยิ่งขึ้น
กำลังเตรียมความพร้อมเปิดร้านนะครับก็เลย
แต่รสชาติจะเป็น คารามาซี ก็จะแกะได้แบบอบอุ่นใช่ครับตาม
มาเข้าร่วมโครงการเพื่อจะได้ไปต่อยอดที่เรียนมาเมื่อกี้ 2-3 สูตรที่ผ่านมาก็
ยองเรียกเขียวหวาน ผมไปทำมาหลายที่แล้วครับแต่ไม่ได้ใช้คารามาซีนะ
สามารถนำไปต่อยอด เป็น signature หรือ adapt
จะไม่หวานมากมันหวานแบบ
ทำเมนูอื่นได้ครับ
หวานนะครับ ใช่ครับ
คือเอาไปทำต่อที่ร้านได้เลยแค่วัสดุอุปกรณ์การฝึกก็คุ้มค่าแล้วครับ
ข้ามโลกเดี๋ยวนะเสร็จแล้วนั่งก่อนเลยนะครับพี่ อร่อยทุกแก้วนะครับพี่
ส่วนความรู้ที่ได้ก็คือถือว่าโอเคครับ
อร่อยไม่ซ้ำ
ด้านวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการทำเครื่องดื่ม คาดหวังให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถนำความรู้ไปปรุงเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยถูกใจ ประยุกต์เข้ากับวัตถุดิบพืชผักผลไม้ท้องถิ่นใกล้ตัว เกิดเป็นสูตรน้ำชงที่ได้รสชาติกลมกล่อม และหากคิดต่อยอดทำเป็นธุรกิจ เชื่อว่าจะช่วยกระจายรายได้ต่อไปยังภาคเกษตรได้อีกด้วย
วันนี้มา 25 ท่าน 25 ท่านเนี่ยเอาสูตรพวกนี้กลับไปหมดเลยขายเหมือนกันหมดเลยกลายเป็นว่า 25 ที่จะขายของเหมือนกันแต่เราไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเราต้องการให้เจ้านี้บอกว่าฉันไม่ชอบมันจะมีเมนูหนึ่งที่ใส่ขิงฉันไม่ชอบขิงฉันเปลี่ยนได้ไหมฉันใส่ตะไคร้ได้ไหมฉันใส่ใบมะกรูดได้ไหมจริงๆดีไซน์ได้หมดเลยครับเราแค่เป็นคนเปิดไอเดียให้เขาว่าโลกของเครื่องดื่มมันทำอะไรได้บ้างแล้วหลังจากนั้นนะครับความเป็นตัวตนของเขาจะใส่เข้ามาเอง
หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน เดินตามความฝัน พลิกวิธีคิดนำวัตถุดิบใกล้ตัวมาสร้างเป็นจุดขาย เพื่อต่อยอดธุรกิจโดยมีทีมวิทยากรและเหล่าครูอาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคอุตสาหกรรมระยอง พร้อมเป็นที่ปรึกษาต่อให้ในอนาคต ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน